ทั้งชีวิต เป็นมาตั้งแต่หนูเกิดจนถึงตอนนี้แม่ก็ยังเป็นหนี้ แล้วหนูอะแบบ พยายามแบบทำงานอะให้ครอบครัวดีขึ้นตลอดนายหญิงพาน้องไปข้างบนก่อน แกเป็นหนี้เพราะแกซื้อหวย แกซื้อมาตลอด มีทั้งที่เจนนี่รู้เองบ้างคนอื่นบอกบ้างหรือทั้งที่เจนนี่ไม่รู้บ้างคือเจนนี่ก็คือรู้ว่าสาเหตุหลักๆของแม่คือมาจากหวย แล้วก็เรื่องแฟนของแก แล้วทีเนี้ยกลายเป็นว่าพอแกซื้อหวยใช่ไหมแกก็มีหนี้จากการพนัน แกก็สะสมสะสมไปยืมคนนั้นมาปิดคนนี้ยืมคนนี้ไปปิดคนนั้นแล้วก็ล่าสุดอ่ะ ก็ไปยืมหมวกกันน็อกมาประมาณเกือบล้าน หมวกกันน็อกคือหนี้นอกระบบอันนี้เจนนี่ก็รู้เหมือนกันอันนี้ก็คือเพิ่งรู้แต่ก็ ไม่ได้ช่วยรอบนี้คือไม่ได้ช่วยเพราะคิดว่าที่ผ่านมาเคยช่วยแล้วแล้วก็ เงินไม่ใช่ทางออก เงินไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องเพราะปัญหาที่ถูกต้องคือแม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง หนูเชื่อว่าถ้าวันนี้แม่เปลี่ยนตัวเองทุกคนพร้อมให้อภัยและเข้าใจแม่ในที่สุดแต่แม่ต้องกล้ายอมรับความจริงและเปลี่ยนตัวเองหนูรู้ว่าวันนี้การที่เรื่องราวมันเป็นแบบนี้แม่เจ็บปวดหนูเจ็บปวดลิลลี่เจ็บปวดทุกคนเจ็บปวดหมด ไม่มีใครมาอยากให้คนมาด่าแม่ของตัวเองแม้กระทั่งเจนนี่เองถูกไหม แต่ที่เราต้องทำเพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว ทุกเช้าทุกก่อนนอนทุกตอนบ่ายตอนเที่ยงหนูทะเลาะกับแม่เรื่องเงินตลอด คุยดีกันไม่เกิน3 คำ 4 คำปัดเข้าเรื่องเงินตลอด หนูกับยิวเกือบเลิกกันก็เพราะเรื่องเงินของแม่มาตลอด ยิวกับแม่ต้องเกลียดกันก็เพราะเรื่องเงิน หนูเป็นคนกลาง หนูรักแม่หนูรักยิวหนูไม่อยากให้ยูจินขาดพ่อ หนูต้องอดทนกับเรื่องนี้มาตลอด ทุกวันนี้หนูต้อง balance เวลา หนูต้องทำยังไงก็ได้ให้แม่ ไม่เจอยิวหนูต้องทำยังไงก็ได้ให้ยิวอะไม่ต้องมารับรู้เรื่องแม่หนูต้องปิดบังไว้ในใจตลอด เพราะหนูไม่อยากให้ทั้งคู่ต้องมาทะเลาะกัน
สรุปคร่าวๆก็คือว่าคุณแม่น่ะติดพนันแล้วก็ติดหวย นะ หมดเงินไปตั้งเท่าไหร่ แล้วก็ มายืมเจนนี่มาเอาจากเจนนี่ตลอด แล้วทีนี้ก็มีปัญหากับยิว ผัวของเจนนี่นี่แหละ ถึงขั้นไม่คุยกันอะไรประมาณเนี้ย นะ วันนี้ก็คงแตกหักกันแล้วล่ะ ส่วนคุณแม่ก็ไลฟ์นะ คุณแม่บอกว่าเรื่องพนันเนี่ยไม่ติดไม่มีนะ ไม่มีเรื่องพนันเลย แต่ว่าเจนนี่ก็บอกว่าใช่เรื่องพนันแล้วก็เรื่องหวย